เดี๋ยวเรานั่งรถบัสคันนี้ไปนะครับ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปถ้ำอาจันตานะครับ มีทั้งหมด 26 ถ้ำนะครับ ถ้ำไฮไลท์ก็จะมี 3-4 ถ้ำนะครับ ถ้ำที่ 1 ถ้ำที่ 17 และถ้ำ 26
ตอนนี้เรา มาถ้ำ Ajanta Cave นะคะ เราเพิ่งถึงตรงที่ขายตั๋ว เดี๋ยวต้องเดินอีกเยอะเลย น่าจะเดินอยู่ในนี้ประมาณ 2-3 ชั่วโมง
ผมได้ถามคนอินเดียว่าทำไมถึงไม่ใส่แมส เขาตอบว่า อินเดียสไตล์คือทุกคนติดกันเกือบทั้งเมืองแล้ว แต่ว่า เขาต้องอยู่กับโควิดให้ได้ เขามองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะจ๊ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางขึ้นไปถ้ำที่ 1นะครับ ดูความยากเหนื่อยมาก ทุกคนนี่หอบกันหมดเลยนะครับ ถ้ำแห่งนี้ตั้งอยู่ในเมืองอลังคบัตรัฐมหาราชประเทศอินเดีย สร้างเมื่อพ.ศ. 350 เมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้ว และได้เป็นมรดกโลก
เรากำลังจะเดินเข้าถ้ำหนึ่งซึ่งเป็นถ้ำที่ ใหญ่ที่สุด เอ๊ะไม่ใช่มั้งเก่าแก่ที่สุด
ถ้ำแห่งนี้สร้างโดยพระสงฆ์ในสมัยนั้นเอาไว้ปฏิบัติกรรมฐาน สร้างเป็นกุฏิโดยแต่ละถ้ำจะเจาะ เป็นรูปแบบต่างๆอย่างที่เห็นนะครับ ค่อนข้างจะ Amazing เลยล่ะ
วาดเขียนนะฮะสมัย 2,000 กว่าปีของที่นี่นะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ ภาพเขียนที่ใช้สีนะฮะสมัยก่อนในการเขียนวาดภาพออกมา เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ
พระสงฆ์สมัยนั้นจะอยู่แบบสันโดษนะครับ อย่างที่เห็นจะอยู่ห่างไกลผู้คน แล้วก็นั่งกรรมฐานสร้างโบสถ์วิหารที่อยู่ในนี้ในถ้ำต่างๆเราก็มากราบไหว้องค์พระที่นี่นะครับเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ 2,000 กว่าปีมาแล้ว โดยกิจกรรมฝาผนังเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติชาดกต่างๆของพระพุทธเจ้า ในปี 2527 สถานที่แห่งนี้ได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกขององค์การยูเนสโกด้วยนะ ตอนนี้พวกเราอยากสัมผัสหิน 2,000 กว่าปี ว่ามันจะเป็นยังไง วันนี้ผมเดินแทบไม่ไหวเลยเพราะว่าท้องเสียไม่รู้ไปกินอะไร แต่ก็พยายามที่จะทำออกมาให้ดีที่สุดนะจ๊ะ เดินไปขาก็สั่นหมดแรงอ่อนเพลียจังเลย ถ้ำนี้เป็นถ้ำที่เล็กที่สุด เอาไว้สำหรับกรรมฐานด้วยนะ ในถ้ำมีชั้นที่2ด้วย เรากำลังเดินขึ้นไปค่อนข้างจะชันเลยล่ะ อันตรายพอดู ดูบรรยากาศเอาละกัน เป็นถ้ำที่เจาะหน้าผาออกมา ให้เป็นวิหารกับโบสถ์ ค่อนข้างจะยากเลยล่ะ เมื่อก่อนเขาทำกันยังไงกันเนอะ ดูความเป็นธรรมชาติสิ มีลิงด้วยนะ ช่วงที่เรามาอากาศร้อนมากถึงมากที่สุด จริงๆแล้วก็ไม่ต่างจากเมืองไทยเลยนะ ตอนนี้เราได้เข้ามาถ้ำที่17ที่เนี่ยเป็นไฮไลท์ของถ้ำเลยนะ จะมีภาพวาดภาพหนึ่งที่มีแสงออกมา แต่เขาไม่ให้ถ่าย เพราะว่ากลัวจะโดนปล้น มันคืออัญมณีที่ทำเป็นลักษณะสร้อยที่อยู่ในผนัง ถ้าคนรู้เขากลัวโดนขโมยนะ เลยอดถ่ายเลย
เราต้องถ่ายทำสารคดีเรา เราเดินต่อไปถ้ำที่26นะครับ
ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ถ้ำ26 คือถ้ำสุดท้ายของที่นี่นะคะ
ถ้ำสุดท้ายถ้ำที่26
เราได้เข้ามาในถ้ำที่ 26 องค์ไฮไลท์ก็คือองค์พระนอนองค์นี้นะคะ
นี่คือพระนอนนะครับที่อยู่ข้างใน
ถ้ำแห่งนี้สามารถเดินอ้อมได้ถึงกันหมด
สลักไว้
ถ้าถ้ำอื่นก็อาจจะเดินไม่ได้นะจ๊ะ
พันกว่าปี
ดูประติมากรรมสิ สวยงามทำได้ยังไงเนอะ
แกะสลักจากภูเขาเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงเวลาเดินกลับนะครับ
กลับแล้วนะครับ
มองไปข้างหน้าตกใจเดินมาได้ยังไงวะ
ค่อนข้างจะไกล
และเราก็นั่งรถบัสกลับ เพราะที่นี่ไม่ให้เอารถเข้ามานะจ๊ะ